บอกบ่ว่าชื่อไร ขอบคุณหลายๆครับผม ผมชื่อปาล์มนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักคุณไล จักอะไรดอกเด สเมนกามาถามมีน้ำอยู่สองแก้ว แก้วหนึ่งยาพิษ แก้วหนึ่งยาถ่าย อืมข่อยบ่หลงกลเจ้าดอก ข่อยก็เลือกกินยาถ่ายตั่วยาพิษข่อยก็ตาย จักอะไรดอกเด้ กินอะไรมาถึงมัดใจสาวๆได้ขนาดนี้ ผมว่าถ้าจะมัดได้มันน่าจะเป็นเสียกฟางไม่งั้นก็ยางนะ เพราะว่าถ้าเป็นลูกฟุตบอลมันคงจะมัดไม่ได้ จักอะไรดอกเด้ เจ้าคือบ่กินน้ำสิกินยาพิษกับยาถ่ายเฮ็ดหยัง เอ้า ก็มีน้ำอยู่สองแก้ว ยาพิษหนึ่งแก้ว ยาถ่ายหนึ่งแก้ว ก็กินยาถ่ายก็ถูกแล้วตั่ว มาตอบคำถามคือเก่า ระหว่างเงินสี่บาทกับรถห้างเจ้าสิเอาอิหยัง ฮ้วย ก็เอารถห้างตั่วเนาะเพื่อไปซ่อม อืม จักอะไรดอกเด ง่ายๆ มันมีน้ำสองแก้ว ยาพิษหนึ่งแก้ว ยาถ่ายหนึ่งแก้ว รวมเป็นสี่แก้ว แม่นบ่